HIVE Ultra Protect Body Sunscreen ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายสูตรกันน้ำ เพิ่มระดับการปกป้องผิวกายด้วยเทคโนโลยีแบบเหนือชั้น เรามาลองทดสอบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์กันค่ะ 1. ทดสอบการทนต่อความร้อน เตรียมขนมปัง 3 แผ่น แผ่นแรก ทาด้วยผลิตภัณฑ์กันแดดยี่ห้ออื่น แผ่นที่ 2 ทาด้วย HIVE Ultra Protect Body Sunscreen แผ่นที่ 3 ไม่ทาผลิตภัณฑ์กันแดด นำขนมปังทั้ง 3 แผ่นเข้าไมโครเวฟ 4 นาที สังเกตได้ชัดว่าขนมปังที่ทา HIVE Ultra Protect Body Sunscreen ยังคงนุ่มและไม่แห้งกรอบ 2. การทดสอบเนื้อผลิตภัณฑ์ เราจะนำผลิตภัณฑ์ HIVE Ultra Protect Body Sunscreen ทาลงบนแขนด้านซ้าย
ตัดกระดาษชิ้นเล็กโรยลงบนแขน เพื่อเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์กันแดดยี่ห้ออื่น
สังเกตได้ชัดว่า HIVE Ultra Protect Body Sunscreen ไม่ทำให้ผิวเหนอะหนะและรู้สึกสบายผิว 3. การทดสอบประสิทธิภาพการกันน้ำ เราจะนำ HIVE Ultra Protect Body Sunscreen ทาลงบน
ที่หลังมือ
สังเกตได้ชัดว่า HIVE Ultra Protect Body Sunscreen สามารถกันน้ำได้ดี และไม่มีการไหลเยิ้ม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็ไม่ต้องกลัวผิวเสีย ด้วย HIVE Ultra Protect Body Sunscreen HIVE by Legacy.